เพราะว่าตัวเลขการจ้างงานออกมาแล้วปรับตัวลดลงอัตราการว่างงานก็พุ่งสูงขึ้นนะคะที่ออสเตรเลียเขาทำอย่างนี้ค่ะเวลามีโควิดทีไรนะคะเขาประกาศปิดประเทศเลยแน่นอนกิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นหยุดชะงักนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อตลาดแรงงานของเขาค่ะ ตัวเลขจ้างงานเดือนตุลาคมของออสเตรเลียนะคะร่วงลงไป 46,300 ตำแหน่งค่ะสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์นะคะว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 50,000 ตำแหน่งส่วนอัตราว่างงานเดือนตุลาคมก็พุ่งสูงขึ้นเลยค่ะแต่ระดับ 5.2% จากระดับ 4.6% ในเดือนกันยายนขณะที่อัตราการมีส่วนร่วมในตลาดแรงงานเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 64.7% น้อยกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะคะเพราะว่าประชาชนจำนวนมากยังไม่สามารถหางานทำได้ค่ะข้อมูลดังกล่าวของ ABS เนี่ยนะคะได้จากการสำรวจตลาดแรงงานระหว่างวันที่ 26 กันยายนถึง 9 ตุลาคมเป็นช่วงเวลาที่รัฐนิวเซาท์เวลส์เพิ่งจะผ่อนคลายมาตรการควบคุมที่เข้มงวดขณะที่รัฐวิกตอเรียก็ยังคงอยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์ค่ะผลสำรวจค่ะบอกว่าการจ้างงานในรัฐนิวเซาท์เวลส์เพิ่มขึ้น 22,000 ตำแหน่งขณะที่การจ้างงานในรัฐวิกตอเรียลดลง 50,000 ตำแหน่งนะคะส่งผลให้ตัวเลขการจ้างงานโดยรวมทั่วประเทศนั้นปรับตัวลดลงค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN 16 ค่ะคุณจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดคลิปวิดีโอและอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ